ก็แล้วใครจะไปรู้ครับว่าจะเกิดเหตุฉุกเฉินกับเราเมื่อไหร่เผื่อมีคนกำลังค้นหาเราอยู่นะครับ นี่ครับ ส่งสัญญาณทั้งแสงสีเสียงแบบนี้ครับ เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาอย่างที่บอกครับ มีคนกำลังตามหาเราครับ เขาจะได้รู้พิกัดรู้ตำแหน่งของเรานั่นเองเห็นไหมครับ แต่นี้เจ๋งอ่ะ โอ้โห ไฟทุกดวงทำงานหมด และยังมีเสียงไซเรนด้วยนะครับ โอ้โห สุดจริง เห็นเล็กๆแบบนี้จิ๋วแต่แจ๋ว แล้วก็ลูกเล่นเขาแพรวๆเกินตัวเลยนะครับ เนื่องจากเขาเป็นไฟฉาย LED แบบพกพา ตัวนี้เป็นรุ่น T8 Pro นะครับ เพราะเขาเป็นรุ่นอัปเกรดใหม่ล่าสุดแล้ว ตอนนี้กลางวันนะ แต่ผมปิดไฟในโต๊ะทำงานไว้นะผมอ่ะเปิดทดสอบให้ดูครับนี่ โหมดแรกครับ โหมดที่ 2 ก็จะสว่างเพิ่มขึ้น โหมดที่ 3 จะเป็นไฟด้านข้างแบบนี้ โหมดที่ 4 เป็นไฟสีแดง เหมือนกับทหารเอาไว้ส่องดูแผนที่อะไรอย่างนี้นะครับ กดอีกทีก็คือปิดนั่นเอง เท่านั้นยังไม่พอครับนี่ รูปสายฟ้าด้านล่างนี่ครับกดปุ๊บ นี่ จะเป็นไฟกระพริบแบบนี้ ส่องให้ฝ่ายตรงข้ามตาพร่ามัวได้เลยนะครับ แบบนี้ กดอีกทีก็จะเป็นแดงกระพริบแบบนี้ครับนี่ปุ่มสายฟ้าด้านล่างนะ นี่ เท่านั้นยังไม่พอเห็นไหมครับ ลูกเล่นเกินตัว นี่ครับ สามารถส่งสัญญาณฉุกเฉินทั้งเสียงและไฟแบบนี้พร้อมกันทั้งหมดเลยครับนี่ฮะแบบนี้ได้เลย กดอีกทีก็ปิดนั่นเองครับ คือพูดง่ายเลยนะมีลูกเล่นทั้งหมด 7 โหมดด้วยกันนะครับ ปุ่มบนนี้ 4 โหมด ปุ่มล่าง 3 โหมดครับ ใช้งานง่ายๆเลย ตัววัสดุทั้งหมดเป็นอลูมิเนียมนะครับนี่กริปเหน็บเป็นเหล็กแข็งแข็งพอสมควรเลยครับนี่ครับ <laughs> เอาไว้หนีบหน้ามงหน้าหมวกได้แบบนี้ไม่หลุดแน่นอน แล้วด้านหลังยังมีเป็นไม้บรรทัดใช้ได้ยามฉุกเฉินได้ด้วยนะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นแม่เหล็กแรงสูงครับ เอาไว้ดูด อุปกรณ์วัสดุทุกอย่างที่เป็นเหล็กได้เลยครับผม มาพร้อมกับหลอด LED 2 หลอดคู่แบบนี้ครับ ขนาดความกว้างเขาอยู่ที่ประมาณสัก 1 นิ้ว ความยาวก็อยู่ที่ 4 นิ้วเศษๆเท่านั้นเองครับ ถ้าตีเป็นเซนก็ประมาณ 11 เซน เหมาะสำหรับพกพาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินจริงๆเลย มียางปิดกันน้ำช่องรูเสียบชาร์จตรงนี้เป็นช่อง Type C ครับ มีสายชาร์จ USB to Type C มาให้กริปเหน็บที่เป็นเหล็กนี่ค่อนข้างแข็งพอสมควรเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับนี่ จะเหน็บอย่างนี้ก็ได้ เหน็บใส่หน้าหมวกอย่างนี้ก็ได้นะครับผม นี่ฮะ แล้วก็สวมหมวกไปแล้วก็มีไฟอยู่หน้าหมวกด้วยครับ หรือจะเสียบจากด้านบนด้านล่างได้หมดตามสะดวกนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ แล้วแต่ชอบนี่ฮะ โอ้โห ลูกเล่นสุดๆเลยแล้วกับราคาที่ได้มาไม่แพงด้วยนะ ถ้าใครกดเข้าไปดูราคาแล้วจะบอก เฮ้ยเขาขายราคานี้จริงดิ <laughs> ลูกเล่นเยอะขนาดนี้ครับ ลูกเล่นแพรวๆเกินตัวเลยสำหรับไฟฉาย LED แบบพกพารุ่น T8 Pro รุ่นนี้ครับ วัสดุอลูมิเนียมทั้งตัวนะครับผม